ในป่าลึกเงียบสงบแห่งหนึ่งมีลานฝึกสำหรับเหล่าลูกหมีตัวน้อยที่มารวมตัวกันทุกวันเพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตในฝูงแต่ในหมู่ลูกหมีเหล่านั้นมีลูกหมีตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนใครตัวขี้อายอ่อนแอและมักถูกรังแกไม่มีเพื่อนไม่มีใครอยากเล่นด้วยโชคดีที่ในฝูงแห่งนั้นมีหมีเฒ่าหมีสูงวัยใจดีที่คอยดูแลหมีน้อยเสมอมาตัวช่วยรักษาแผลแบ่งอาหารและส่งลูกหมีกลับรังทุกครั้งที่พ่อแม่ไม่มาหมีน้อยผูกพันกับหมีเฒ่าเหมือนญาติผู้ใหญ่เพียงหนึ่งเดียวของชีวิตแต่แม้จะมีความรักจากหมีเฒ่าตัวก็ยังเฝ้ามองฝูงหมีอื่นที่เล่นกันอย่าง งอสนุกสนานตัวอยากมีเพื่อนแค่สักตัวก็ยังดี วันหนึ่งกลุ่มลูกหมีรุ่นพี่เข้ามาหาและเสนอโอกาสที่จะเข้ากลุ่มแต่มีข้อแม้ต้องขโมยน้ำผึ้งจากถ้ำของหมีเฒ่าซะก่อนคืนนั้นลูกหมีน้อยแอบเข้าไปในถ้ำของหมีเฒ่าขโมยถุงน้ำผึ้งที่หมีเฒ่าเก็บไว้สำหรับฤดูหนาวแล้วนำไปให้รุ่นพี่ด้วยหัวใจที่ตื่นเต้นปนสั่นกลัวตัวได้เข้ากลุ่มจริงแต่ไม่ได้รับมิตรภาพกลับกลายเป็นเพียงหมีรับใช้ต้องเช็ดอุ้งเท้าหาของทำรังแม้แต่เป็นที่รองรับอารมณ์ของรุ่นพี่หากขัดขืนจะโดนซ้อมจนแทบคลานไม่ไหว วันหนึ่งหมีเฒ่าผ่านมาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตัวไม่รีรอที่จะห้ามและส่งลูกหมีเกเรไปหาผู้นำฝูงแต่รุ่นพี่เหล่านั้นเป็นลูกของผู้นำฝูงไม่มีใครแตะต้องพวกมันได้เลยความแค้นเริ่มก่อตัววันต่อมารุ่นพี่ข่มขู่ลูกหมีน้อยอีกครั้งให้ไปเผาถ้ำของหมีเฒ่าหากไม่ทำจะโดนลงโทษสาหัสกว่าทุกครั้งด้วยความหวาดกลัวลูกหมีน้อยยอมทำตาม กลางคืนแห่งความมืดมิดตัวแอบเข้าไปจุดไฟด้วยใบไม้แห้งเปลวไฟโหมไหม้ถ้ำที่อบอุ่นแห่งนั้นในขณะที่หมีเฒ่ากำลังหลับสนิทควันหนาทึบล้อมรอบร่างเฒ่าขยับไม่ทันเสียงเปลวไฟคือเสียงสุดท้ายที่หมีเฒ่าได้ยิน รุ่งเช้าลูกหมีน้อยกลับมาดูซากถ้ำที่มอดไหม้และจ้องไปที่เถ้าถ่านของสิ่งมีชีวิตที่รักตัวที่สุดตัวทรุดลงน้ำตาหยดแล้วหยดเล่าความผิดกัดกินใจไม่หยุดหย่อนตัวไปขอรุ่นพี่ออกจากกลุ่มอยากหนีจากความชั่วอยากกลับไปเป็นหมีธรรมดาแต่ไม่มีใครอนุญาตเพราะเมื่อใครเข้าสู่เงาของความชั่วบางครั้งก็ไม่มีทางออกอีกเลย บางครั้งความโดดเดี่ยวและความอยากเป็นที่ยอมรับอาจพาเราเดินทางผิดทำร้ายแม้กระทั่งคนที่รักและหวังดีกับเราที่สุดอย่าหลงลืมว่าในโลกนี้ยังมีหมีเฒ่าที่รักเราโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนอย่าให้สายเกินกว่าจะรู้คุณของแสงสว่างดวงสุดท้าย